อิช
ชึบชึบ ข้าวผัดต้มยำก็ต้องใส่ปลาด้วย อันนี้เหมือนจะเป็นแซลมอนไหม โอ้ยมันเยอะจังเลย
หนังปลาใสมาก กรอบไหม
อ๋อ จินลองดู
โรยหน้าเลย
ใช่ไหม
อร่อยอ่ะ เข้ากันเฉยเลย กินกับอะไรก็อร่อยนะเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ไหม ขนาดกินกับข้าวยังอร่อยเลย